ขอพระคุณพระเจ้า คำถามคำตอบเกี่ยวกับกิตติคุณของพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอด ข้อที่หนึ่ง ความบาปที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์หมายถึงสิ่งใด คำว่าความบาป ในพระคัมภีร์นั้น มีความหมายสองด้านด้วยกัน ด้านที่หนึ่งก็คือความบาปแห่งนิสัย ซึ่งเป็นสิ่งที่มีชีวิต นั่นก็คือชีวิตของมาร ซึ่งอยู่ภายในเรา ตามที่บันทึกในหนังสือโรมบทที่เจ็ดข้อยี่สิบ ถ้าข้าพเจ้ากระทำสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนากระทำก็มิใช่ข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำออกมา แต่ความบาปซึ่งอาศัยอยู่ในข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำ ความบาปในที่นี้ภาษาอังกฤษ ใช้คำว่า sin ซึ่งเป็นเอกพจน์ หมายถึงว่ามีหนึ่งเดียว นั่นก็คือชีวิตของมารซาตาน ชีวิตนี้ได้เข้ามาสู่มนุษย์ เมื่อไหร่ ก็คือ ในโรมบทที่ห้าข้อสิบสองบอกว่าเหตุฉะนั้นเช่นเดียวกันความบาปได้เข้ามาในโลกโดยคนผู้เดียว คนผู้เดียวนั้นก็คืออาดามผู้เป็นบรรพบุรุษคนแรกของมนุษย์ ที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า ได้กินผลไม้แห่งความรู้ดีและชั่วต้นไม้ต้นนั้นเป็นแบบเล็งถึงซาตาน ซาตานเข้ามาสู่ภายในมนุษย์ก็นำความบาปซึ่งก็คือชีวิตของมันเองเข้าสู่ภายในมนุษย์ เพราะฉะนั้นความบาปชนิดนี้เราเรียกว่าความบาปแห่งนิสัย ซึ่งอยู่ในนิสัยและสันดานของมนุษย์ ที่จะคอยกำกับจูงจมูกและบังคับ ให้เราไปทำบาป และบาปอีกคำหนึ่ง ในพระคัมภีร์ก็คือหนังสือโรม บทที่สี่ข้อเจ็ดบอกว่าความสุขจงมีแก่ผู้ที่ได้รับการอภัยในการล่วงกฎบัญญัติของเขา และการบาปของเขา การบาปในที่นี้ในภาษากรีกและภาษาอังกฤษล้วนเป็นพหูพจน์ทั้งสิ้น ชี้ถึงความบาปทั้งหลาย ซึ่งหมายถึง การประพฤติแห่งบาปที่เรากระทำออกมามากมาย เช่นการขโมยก็ดีการโกหกก็ดีการชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์เป็นต้นนะ ความบาปแห่งการประพฤติ ซึ่งเป็นบาปแห่งพหูพจน์มากมาย เกิดขึ้นมาจากบาป ที่เป็นนิสัยซึ่งมีหนึ่งเดียวก็คือชีวิตของมาร ซึ่งอยู่ภายในของมนุษย์ คอยที่จะชักนำชักจูง บังคับเรา ให้ไปกระทำบาป นี่ก็คือความหมายของ ความบาป ที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์